สวัสดีจ้าไม่เอาบองโอนกรุบคเนียจ้า ไงนี้น้องเมยพามาดูรถวีออสผ่อนสองพันออกคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำนะวันนี้มากับบองเซมนะ
บองเซมรถซิ่ง
เออบองเซมรถซิงนะ
<laughs>
ซิงมากเลยแต่ข้ามไปฟังนู้นไม่ได้ มา
เขาหมังหัวไปเยอะ
อ่ามาดูรถกันนะ สวยๆเลยจ้า เบาะเป็นเบาะหนังนะพี่นะ นี่หัวเกียร์สวยๆเครื่องพันห้าปีสองพัน
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ๋อ เลขไมล์แค่หนึ่งแสนห้าหมื่นโลสวยมากพี่ น้องเมย์การันตีเลย นี่
ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำ
ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำพี่ผ่อนแค่สองพัน ถูกมาก ซื้อยาสูบสูบยังแพงกว่านี้เลยพี่
<laughs>
ตกเย็นมานั่งกินเหล้าขาวยังแพงกว่านี้อีกพี่ สองพันแอร์เย็นเพลงเพราะนิ่มสบาย
ซื้อเงินสด
ไม่เสียแวต
<laughs>
ซื้อเงินผ่อนฟรีค่าจัดค่าโอนค่าส่ง ค่าอะไรอีก
ฟรีทุกค่าใช้จ่าย
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยพี่ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะ สำหรับใครที่อยากดูรถสวยๆใหม่ๆผ่อนถูกๆนะจ๊ะคอมเมนต์น้องเมยไว้นะจ๊ะหรือกดติดตามช่อง ซื้อสองไว้ยังนะบัดนี้อ๋อเหมยไม่ใช่หมวยจ้า สำหรับวันนี้ออกุญเจริญจ้า